この場に立った以上。クロスレンジは私の領域。
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ถึงฉันจะใจร้อนไปหน่อยก็เถอะ แต่ดูเหมือนนายจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เลย ท่านเซียร่า ฉันชื่อวิลเลียม เวกเตอร์ เป็นพ่อค้า ส่วนเขาเป็นคนคุ้มกันของฉัน ชื่อคีก ยินดีที่รู้จัก ส่วนฉันชื่อเซียร่า เซียร่า เอคารัส ฉันนิโตะ เป็นชื่อที่แปลกจริงๆนะ นี่เธอกำลังระวังฉันอยู่สินะ พวกเรากำลังขนสินค้าของเราไปยังลาจูเซน ท่านเซียร่าและฉันบังเอิญได้รู้จักกันโดยบังเอิญเข้า เพราะอย่างนั้นฉันจึงเสนอให้เธอนั่งรถลากไปกับพวกเรา โดยแลกกับการเป็นผู้คุ้มกันระหว่างการเดินทางนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณต้องลำบาก ไม่เป็นไร มันไม่ได้รบกวนอะไรขนาดนั้นซะหน่อย และนายก็ไม่มีคนคุ้มกันด้วย อย่างไรก็ตาม นี่คงจะเป็นสิ่งที่ท่านเซียร่าต้องการ ท่านเซียร่ากระโดดลงจากรถลากทันทีที่สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ตอนที่เห็นฉันตกใจมากเลยล่ะ แต่ว่านะ ฉันไม่คิดเลยละว่าจะได้เห็นหนึ่งในอัศวินสีขาวของราชา จัดการพวก monster ด้วยตาของตัวเองแบบนี้ <laughs> มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก อัศวินสีขาว มันคืออะไรเหรอ เฮ้ นี่นายไม่รู้หรอกเหรอเนี่ย แต่ราจูเซนเมืองหลวงที่มีกษัตริย์ปกครองมานานหลายชั่วอายุคน และกษัตริย์องค์ปัจจุบันชื่ออาโนราจูเซน และหน่วยที่ขึ้นตรงต่อกษัตริย์ก็คือหน่วยอัศวินสีขาว แต่ความจริงในเรื่องนี้ยังคงคลุมเครืออยู่ เพราะคนของหน่วยอัศวินสีขาวไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสาธารณะ การที่ได้พบกับอัศวินสีขาวในสถานที่แบบนี้เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ได้เลยละนายพูดเกินจริงไปแล้ว ไม่คิดว่าจะได้เจอกับสาวผมเงินที่สวยแบบนี้ เธอดูเหมือนพวกนางเอกของมังงะฮีโร่ที่ต่างโลกเลย แต่ว่านะ นายเองก็มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ ไม่เลย ชื่อเสียงของผมเทียบกับท่านเซียนล่าไม่ได้เลยสักนิด อย่าถ่อมตัวไปเลยนะไม่มีใครที่ไม่รู้จักแวดวงค้าขาย ที่ไม่รู้จักชื่อของวิลเลียมเวกเตอร์หรอกนะ สุดยอดพ่อค้าที่มีความรู้มากมาย เรื่องการค้าขายหลายๆประเทศ เพื่อเอาไว้รับมือสินค้าหายากและมีค่าสูง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาต้องจ้างคนคุ้มกัน ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ผมติดรถมาด้วยแบบนี้ ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อย เพราะยังไงพวกเราก็จะไปทางเดียวกันอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ท่านนิโตะคุณมาทำอะไรที่แบบนี้เหรอ ฉันน่ะเหรอ ฉันคิดว่าฉันอยากที่จะลองไปผจญภัยดูสักหน่อยนะโอ้เพราะอย่างนั้นคุณถึงจะไปที่กิลด์นักผจญภัยสินะ กิลด์เหรอ เป็นอย่างที่คิดบนโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่ากิลด์อยู่ด้วย สถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณได้ไปต่างโลก สถานที่ที่เป็นจุดรวมและจุดเริ่มต้นของความฝันของผู้คน ใช่แล้วละ ฉันกำลังจะไปที่นั่น ถ้าอย่างนั้นพอไปถึงที่นั่นแล้ว ฉันจะแนะนำนายให้เอง แล้วคลาสของนายคืออะไรเหรอ เธอถามเรื่องคลาสของฉันเหรอ ซ่อนตัวตนของนายเอาไว้ ทำอย่างกับว่าฉันจะบอกนายไปง่ายงั้นแหละ มันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปของที่นี่ ฉันก็แค่ต้องโกหกและบอกเธอไปว่า ฉันเป็นนักดาบหรือไม่ก็ sorcerer แต่ว่าฉันไม่คิดว่าเธอจะเชื่อ นิโตะ ฉันเป็น healer โอ้ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณต้องไปหาปาร์ตี้เข้าร่วมอย่างนั้นสินะ ถ้าฉันหาได้สักคนแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยนายถามคนที่อยู่รอบๆกิลด์ให้ด้วยอีกแรงนะ นี่อาจจะเป็นโชคชะตาบางอย่างก็ได้นะ healer เป็นคลาสที่ค่อนข้างลำบากเลยล่ะ หากจะเป็นนักผจญภัย มันจะต้องมีความลำบากรอนายอยู่ข้างหน้าแน่ แต่ฉันก็คิดว่านายจะต้องได้พบกับใครสักคนที่ยอมให้นายเข้าร่วมปาร์ตี้แน่ๆ มีคนอยู่อีกจำนวนมากที่พวกเขายังไม่มั่นใจในคลาสของตัวเอง นายจะต้องกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นให้ได้นะนิโตะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด เธอเป็นคนที่ชอบมองโลกในแง่ดีสินะ จริงสิ นายน่าจะลองเรียนรู้พวกวิชาดาบหรืออะไรแบบนี้เอาไว้นะ เพราะว่านายไม่สามารถใช้เวทมนต์อย่างเวทโจมตีได้ ดังนั้นมันก็ไม่ได้แย่ที่นายจะหาวิธีที่นายจะใช้อาวุธในการต่อสู้เพิ่ม เฮ้ นี่ฉันสามารถใช้ดาบได้ทั้งๆที่ฉันเป็น healer งั้นเหรอ แน่นอน นายใช้ได้ ไม่ว่าจะดาบ ธนู ขวาน หรือหอก ทุกคนก็สามารถใช้มันได้กันทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคลาสก็ไม่ใช่ตัวตัดสินทุกอย่างนะสิ ถ้าอย่างนั้นแล้วอย่างพวก fireball หรืออย่างสายฟ้าฟาด ฉันสามารถใช้มันได้ด้วยหรือเปล่า สำหรับนายมันอาจจะยากก็ได้นะ เพราะว่ามันมีความแตกต่างของแต่ละคน ปกติ healer ก็จะใช้เวทมนต์สนับสนุน และ sorcerer ก็จะใช้เวทมนต์โจมตี มันคือลักษณะธรรมชาติที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าอย่างนั้น ถ้าฉันใช้เพิ่มคุณสมบัติ ฉันก็จะเรียนรู้เวทมนต์ได้ เพิ่มคุณสมบัติและเวทเสริมคุณสมบัติทั้งสองอย่างนี่มันแตกต่างกันยังไงเหรอ ความหมายของมันคือ เพิ่มคุณสมบัติเป็นเวทมนต์สนับสนุนที่สามารถประยุกต์ใช้กับอาวุธได้ มันไม่จำเป็นต้องมีกฎในการร่ายเวท ดังนั้นธาตุไฟหรือน้ำที่สร้างขึ้นมาเองนั้น จะไม่มีพลังเวท นั่นคือความแตกต่างพื้นฐานระหว่างการเพิ่มคุณสมบัติ และคุณสมบัติเวทมนต์ฉันไม่เข้าใจมันเลยสักนิด แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลย ที่จะได้เห็น healer ใช้เวทมนต์เพิ่มคุณสมบัติ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงอยากให้นายเรียนพวกการใช้ดาบเอาไว้ เอาไว้ฉันจะลองเรียนมันดู ถ้านายไม่รังเกียจ ฉันสามารถสอนให้นายได้นะ หมู่บ้านทางหญ้า พวกเราจะพักที่หมู่บ้านทางหญ้ากันวันนี้ พวกเขากำลังทำอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอพวกคุณคือ เข้าใจแล้ว พวกคุณเพียงแค่แวะมาพักที่นี่ระหว่างทางไปลาจูเซน อย่างไรก็ตาม ฉันต้องขอโทษด้วย พวกเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้อนรับแขกได้ในขณะนี้ พวกเราถูกกลุ่มโจรบุกเข้ามาโจมตี และผู้หญิงในหมู่บ้านทุกคนก็ถูกจับตัวไป พวกเราจะพาทุกคนกลับมา นั่นคือเหตุผลที่พวกเรามารวมกันอยู่ที่นี่ พวกเราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นโดยที่พวกเราไม่ทำอะไรเลยไม่ได้หรอก โจรและพวกนอกกฎหมายนั้นต่างกัน พวกโจรส่วนใหญ่มักมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกพ่อค้าทาส พอคิดถึงเรื่องนั้นแล้ว พวกเราควรรีบทำการช่วยเหลือคนที่ถูกจับตัวไปให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม ให้เราไปแทนเถอะ แต่พวกคุณเป็นแขกของเรา หัวหน้า คุณไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่องนี้ ให้พวกเราเป็นคนจัดการเอง ท่านเสียล่า พาคีกไปกับคุณด้วยเถอะ เขาจะต้องช่วยคุณได้อย่างแน่นอน และพอจะมีใครรู้ที่อยู่พวกโจรที่จับพวกผู้หญิงไปด้วยหรือเปล่า ผมรู้ครับ แจ็ค ตอนที่พวกโจรมาโจมตีผมแอบตามพวกนั้นไปจนผมเจอค่ายของพวกโจรที่จับพวกเราไปและผมก็เห็นแม่ของผมและคนอื่นๆที่ถูกจับขังไว้ในกรงสำหรับแจ็คแล้วแม่ของเขาคือคนในครอบครัวเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่และวันนี้พวกโจรก็ได้จับตัวแม่ของแจ็คไปพี่สาวผมจะพาพวกพี่ไปให้เองผมอยากจะช่วยแม่ของผมและคนอื่นๆในหมู่บ้าน นั่นคือค่ายที่พวกโจรจับแม่และคนอื่นๆไปเอาละที่นี่ปล่อยให้พวกเราจัดการส่วนเธอไปรอที่หมู่บ้านนะเธอกลับเองได้ใช่ไหม ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเกมเลยฮะชักจะกังวลฉันกับคีกจะจัดการพวกยามรอบๆเองพวกเราจะส่งสัญญาณให้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วส่วนท่านนิโตะให้เตรียมตัวรออยู่ที่นี่เฮ้เนื่องจาก healer นั้นไม่เก่งเรื่องการโจมตีหรือต่อสู้ดังนั้นโปรดให้เน้นไปที่การสนับสนุนเข้าใจแล้วช่วยไม่ได้ก็ฉันเป็น healer นี่นะถึงแม้ว่าเลเวลของฉันจะสูงกว่าเธอคงจะกำลังสงสัยในตัวของฉันอยู่ถ้าอย่างนั้นก็ขอดูหน่อยก็แล้วกันพลังของอัศวินราชาสีขาว หมู่บ้านทางหญ้าฉันหวังว่าพวกเขาจะปลอดภัยคุณต้องเชื่อในตัวของพวกเขาคีกเองก็อยู่กับพวกเขาด้วยและถึงแม้ว่าเธอจะยังเด็กอยู่ก็ตามแต่เธอก็เป็นหนึ่งในอัศวินสีขาว โอ้สุดยอดไปเลยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกถ้าเรียบร้อยแล้วพวกเราก็กลับไปที่หมู่บ้านกันเถอะโชคดีที่พวกโจรส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย แม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปแปลกๆไปกันเถอะช่วยรอกันสักเดี๋ยวเซ่คิดว่าตอนนี้พวกแกอยู่ที่ไหนกันอย่างนั้นเหรอไม่คิดว่าพวกแกทำตามใจตัวเองมากเกินไปงั้นเหรออย่างที่คิดการบุกลังโจรแบบนี้ต้องไม่ใช่อะไรง่ายๆแน่ๆ <laughs> พวกแกคงจะไม่คิดว่าฉันจะยอมปล่อยพวกแกเอาสินค้าของฉันไปง่ายๆหรอกใช่ไหมเข้าใจแล้วทั้งหมดนี่คือกับดักหรือว่าแกคือโอลิเวอร์โจโอ้ มีคนรู้จักฉันด้วยงั้นเหรอโอลิเวอร์โจอดีตอัศวินของเมืองหลวงลาจูเซนหัวหน้าของกลุ่มเท่าฐานหนึ่งในกองกำลังลงทันแต่เมื่อ2 ปีก่อนเขาฆ่าคนในทีมของเขาทั้งหมดและทำการจุดไฟเผาเมืองทั้งเมืองไปจากนั้นก็ได้หายตัวไปขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับแนะนำตัวให้ฉันตอนนี้ก็อย่างที่เธอเห็นฉันกำลังยุ่งอยู่กับธุรกิจกองโจรของฉันคนที่มีความสามารถแบบนายทำไมถึงได้ทำเรื่องทำไมน่ะเหรอแล้วไอ้การใช้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อประเทศและกษัตริย์มันคืออะไรล่ะฉันไม่ชอบไอ้ความคิดที่ว่าเขากำลังหลอกใช้งานพวกเราอยู่ไม่จริงกษัตริย์คนปัจจุบันท่านเป็นคนที่จิตใจดีไม่ใช่อย่างที่นายคิดซะหน่อยถ้าอย่างนั้นสิ่งกษัตริย์สั่งนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเสมองั้นเหรอคนที่ฉันฆ่าไปก็มีตาเหมือนกันกับเธอสายตาของพวกคนอ่อนแอที่สาบานตนว่าจะปกป้องประเทศแต่ว่าเธอเองก็เป็นผู้หญิงใช้ได้เลยฉันแน่ใจว่าจะต้องขายได้ราคาดีแน่นอนทั้งหมดไปฆ่าพวกผู้ชายให้หมดทุกคนเดี๋ยวนี้ ท่านนิโตะพาทุกคนหนีไปที พายุน้ำแข็ง โอ้สมกับที่เธอเป็นหนึ่งในอัศวินสีขาวเจ้ารู้แม้เจ้าจะดูเด็กเกินไปที่จะเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่านะใครๆก็คงรู้ว่าเจ้าเป็นหนึ่งในอัศวินสีขาวจากชุดเกราะที่เจ้าสวมใส่อยู่ตายซะเถอะแก อะไรกันบลัส ขอบคุณนะ ท่านเซล่าไม่ต้องกังวล ทางนี้ผมจะจัดการให้เอง สุดยอดที่เขาทำแบบนั้นได้ แสดงว่าเขาก็มีคลาสประเภทต่อสู้สินะเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวทำไมถึงได้อ่อนแอกันนักนะ พวกเขามาเป็นโจรกันตั้งนานเท่าไหร่กันแล้วนะ รู้สึกแย่ชะมัดที่ฉันมีลูกน้องที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้ คนสุดท้าย ช่วยด้วย เอ๊ะ ใครก็ได้ช่วยแจ็คที แม่หุบปากเดี๋ยวนี้ไอเด็กบ้านี่ทำไมแจ็คถึงมาอยู่ที่นี่กัน ทำไมล่ะ มันน่าสนุกออกนี่ และก็นะ ที่เจ้าเด็กบ้านี่มาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะ เธอปล่อยให้เด็กเขากลับบ้านเองไม่ใช่หรือไง อย่างน้อย เธอก็น่าจะพาเขากลับไปส่งที่หมู่บ้านสิ ปล่อยเด็กไว้คนเดียวในถิ่นของศัตรูแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะทำ เธอเป็นอัศวินสีขาวของกษัตริย์จริงๆงั้นเหรอ ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ พี่สาวช่วยผมด้วย แม่หุบปากของแกเดี๋ยวนี้ไอเด็กบ้า ฉันบอกให้แกหุบปากไปไม่ใช่หรือไง ฉันบอกให้แกอยู่เงียบๆไม่ใช่หรือไง ฉันรู้สึกเหมือนหูของฉันถูกแทง และฉันก็รู้สึกเหมือนความดันโลหิตของฉันมันขึ้นสูงด้วย และพออย่างนั้นมันทำให้ฉันอยากจะฆ่าพวกแกทุกคนที่นี่ ไม่ทันแล้ว แจ็ค มามีดเหรอ อะไรกัน เฮ้คุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หันหน้า เอ๊ะงั้นพวกเรากลับกันเลยไหม เงียบเฉย ฉันคิดว่าทุกคนคงตกใจเรื่องฉันน่าดู